ผมนายฐกฤต สินธุสัคคนะครับ เลขที่ เก้าสิบสาม นะครับ วันนี้จะมาทำ mind map เกี่ยวกับเรื่องการวิจัยผู้บริโภคนะครับ การวิจัยผู้บริโภคนะครับ จะมีกระบวนการทั้งหมดประมาณหกกระบวนการนะครับ ได้ได้แก่ กระบวนแรกนะครับ เป็นกระบวนการที่การกำหนดปัญหานะครับ การกำหนดปัญหาของการวิจัยผู้บริโภคนะครับ ก็จะทำให้เราได้รู้ถึงเรื่องที่ต้องการศึกษานะครับ ว่าเราต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการที่ผู้บริโภคต้องสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับ ส่วนในหัวข้อที่สองนะครับ จะเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ การกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ จะมีทั้งหมดสามหัวข้อหลักก็คือ จะเป็นการนิยามคำนะครับ แล้วก็สมมติฐานในการวิจัย แล้วก็ขอบเขตนะครับ ส่วนถ้ามันเรื่องหัวข้อที่สามนะครับ จะเป็นการออกแบบนะครับ และการจัดเตรียมนะครับ การออกแบบและการจัดเตรียมการวิจัยนะครับ จะมีทั้งหมดสี่ สี่อย่างนะครับ ก็คือจะเป็นกำหนดรูปแบบนะครับ ส่วนในเรื่องที่สองจะเป็นเครื่องมือวิจัยนะครับ เรื่องที่สามจะเป็นขนาดของกลุ่มนะครับ ส่วนเรื่องที่สี่ของข้อที่สามจะเป็นแผนการวิเคราะห์ข้อมูลครับ กระบวนการที่สี่ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับ กระบวนการการรวบรวมข้อมูลก็คือจะรวบรวมข้อมูลจากผู้บริโภคต่างๆนะครับ ส่วนในหัวข้อที่ห้านะครับจะเป็นการประมวลผลนะครับ การประมวลผลและการวิเคราะห์นะครับจะก็จะมีแบบประมวลผลข้อมูลวางแผนการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็จะเป็นการแปลความหมายนะครับ ก็คือในรูปแบบต่างๆที่จะเป็นเกี่ยวกับผู้บริโภคว่าผู้บริโภคเขาให้ข้อมูลมาอย่างไรแล้วก็ประมวลผลข้อมูลนั้นไปนะครับ ส่วนในหัวข้อที่หกนะครับ ก็จะเป็นการสรุปผลวิจัยและ แล้วการเสนองานนะครับ การสรุปนะครับก็คือ เราจะเอาหัวข้อทั้งหมดประมาณห้า หก ห้าหัวข้อที่เราพูดถึงวันนี้ครับในการสรุปข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคว่าผู้บริโภคมีปัญหาอย่างไร แล้วเราควรแก้ปัญหาของผู้บริโภคอย่างไรนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆที่เราต้องใช้จะเป็นอะไรบ้าง อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอนี้ครับขอบคุณครับ